นี่ผลงาน ผลงานที่รัก ไม่รู้จะกินอะไรดี หมูกระทะหมดไปชุดนึงแล้ว ขนมอีกสองห่อสั่งมาเพิ่มอีก นี่แล้วก็กินไม่หมด กลับบ้านไม่เลือกเดือดร้อนเราอีก นี่น้ำติดกระเป๋าแล้วติดกระเป๋าแต่ยังเย็นอยู่นะครับผมใส่ยัดจนไม่ลงนะครับผม นี่ขนมนี่ โซดานะครับ ไม่ใช่เหล้าแล้วก็ขนมเนี่ย ซื้อมา กินไม่หมด อิ่มกลับไปแล้วเนี่ยลำบากเราเองนะต้องกินต่อเนี่ย ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวัน บางทีคน ถ้ามีคนแบบมีแฟนแบบทำงาน ไม่ค่อยได้หยุดพัก ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันก็ อย่าไปโกรธเนาะเขานะฮะถ้าเขาทำงานทำการนะฮะเราไปโกรธเขาไม่ได้ เพราะว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะครับ เราจะไปโกรธไม่ได้ว่าเขาไม่มีเวลา ถ้าเขาไม่ได้ทำงานเขาเอาเวลาไปเที่ยวไป ทำตัวไร้สาระสำมะเลเทเมาอันนี้ก็เพราะว่านะฮะ ถ้าเขาไม่ยอมมาอยู่ด้วยกันกับเราอะไรแบบนี้แต่ถ้าเขาทำงานไม่มีเวลา เขาก็เหนื่อยไม่ได้หยุดพักเลยก็พยายามให้กำลังใจกันนะครับผมอย่าไป นอกลู่นอกทาง อย่าไปทำผิดกับเขานะฮะ แต่บางทีการผิดใจกันครั้งหนึ่งทำอะไรผิดพลาดไปบางทีมันก็ ทำให้รู้นะฮะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเราจริงใจกับเรา ยอมรับในสิ่งที่เราทำผิดได้ ยังร้องไห้ยังหวงแหน หลับนอนใช้ชีวิตไม่มีความสุข จนเขาต้องแบบให้โอกาสเรา กลับมารักเรา เราก็ได้เห็นว่า คนบ้านนอกคนหนึ่งยังมีคนรักคนห่วงใยคนจริงใจ ผู้คนบนโลกประเทศไทยก็60-70 ล้านคน ประชากรทั่วโลกไม่รู้กี่พันล้านคน แต่ทำไมยังมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานพื้นฐานชีวิตครอบครัวที่บ้านก็ดีพร้อมทุกอย่าง ดีกว่าเราไปหมดทำไมเขาถึงต้องมารักคนอย่างเรา ทั้งที่เราเป็นผู้ชายบ้านนอกไม่มีอะไรสักอย่าง คือมีนั่นแหละสร้างมาหมดแล้วบ้านรถเงินทองก็สร้างมาแล้ว สร้างชีวิตสู้ชีวิตมาตั้งแต่อายุ13แล้ว แต่มันสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับอะเจอปัญหาบ้างอะไรบ้างก็เลย มีแล้วก็หายไปได้ มีแล้วก็ไม่มีได้ ขอบคุณนะครับผมที่อดทน ที่ต่อสู้ร่วมกันมา ขอบคุณที่ให้โอกาส ขอบคุณที่ทำให้เห็นว่า ยังมีคนที่พร้อมจะรักเราจริงๆ เสียใจ กับเราจริงๆ เวลาเราทำผิดพลาด และให้โอกาสเราจริงๆ เพื่อรักษา ความรักที่มีให้เราไว้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ